สวัสดีครับ วันนี้อาจจะมาแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยทุ่นแรงพี่ๆช่างสาย renovate นะฮะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เลยรู้ไหมตัวอะไร เจ้านี่คือเครื่องยิงซิลิโคนไร้สายนะครับ มันดียังไงนะฮะเอาสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้สเปคของเขาก็คือแรงดึงหรือแรงกดเนี่ย หกพันห้าร้อย นิวตันเลยนะ แล้วก็ความเร็วในการไหลเนี่ยความเร็วในการยิงเนี่ยตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าจุดห้า มิลลิ per sec หรือว่า เก้าจุดห้า มิลต่อวินาทีนะระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลนะครับตัวนี้สามารถที่จะปรับความเร็วหรืออัตราการไหลได้ตรงนี้จะให้ไหลช้าไหลเร็วก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้เลยสำหรับงานละเอียดเนี่ยตัวนี้เหมาะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงยาแนวหรือว่ายิงซิลิโคนตามร่องชิ้นงานหรือว่าร่องกระจกได้งานที่ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับแล้วก็อัตราการไหลต่อเนื่องนะครับเนื้องานเนียนสวยนะไม่ไม่หกเลอะเทอะด้วยที่สำคัญและเขายังมีระบบป้องกันการไหลย้อนกลับนี่ตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวกมากๆน้ำหนักไม่หนักด้วยนะครับตัวนี้สำหรับพี่ช่างสาย renovate นะที่กำลังมองหาเครื่องมือที่จะช่วยทุ่นแรงสำหรับการยิงซิลิโคนเนี่ยไม่ต้องมานั่งบีบให้เมื่อยมือแล้วนะครับตัวนี้แค่กดก็ไหลชิวๆเลยทักหาแอดมินได้ที่ช่องทางโซเชียลต่างๆ WORCRAFT เลยนะครับ